โอเค patch 3.6 นี่น่าจะเป็น patch สุดท้ายของเซิร์ฟเวอร์นี้กันแล้วนั่นเองอะนะ อืม แวบ อืม รูปภาพสวยเว้ย สวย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  ไม่มีโปรดักชั่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มี production ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ ปึ๊บ ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม SataKunG เรียกว่ามันจะกลายเป็นคลิปประจำเดือนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์ Sleeplite กันในซีซั่นที่2 episode ที่ 3 มั้ง 3 หรือ 2 วะจำไม่ได้แล้วจริงๆผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมที่ไม่ได้อัดคลิปตัว Sleeplite นั่นเองนะมัวแต่ไปอัดคลิปเกมผีเกมอื่นไปอัดเกมนู้นเกมนี้เกมนั่นแต่ลืม Sleeplite ไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค โดยในวันนี้เนาะก็ มันเรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะใกล้ ที่จะ จบซีซั่นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเหลือเวลาหน้าอัดคลิปเนี่ย เหลือเวลาอีก5วัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมจะมาทัวร์เซิร์ฟก่อนที่จะเป็นครั้งสุดท้ายประจำซีซั่นนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีพิธีปิดกันเราจะมาทัวร์ว่าผ่านไปอีก1เดือน เซิร์ฟ ได้มีอัปเกรดอะไรมาบ้าง นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปเย่ โอเคครับผมก็เรามาเริ่มกันด้วยที่ base ฐานแรกของเราก่อนแล้วกันนะโดย พื้นที่มันดูแบบมันดูรกเนาะรกแบบรกรก shulker box เยอะมากเลยเนี่ยเอาตรงๆนะคือที่บ้านผมมี shulker box เยอะมากคุณดูอย่างนี้ดิ มันดูอย่างนี้ My God เยอะไปไหนนะเองนะผมแล้วก็โดยพื้นที่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเคลียร์หรือเปล่านะก็ปิดซีซั่นแต่โอ้ผมอาจจะไม่เคลียร์แหละ ให้มันปล่อยไปเป็นแบบ เรียกว่าไงเดี๋ยว ปล่อยเป็นอนุสรณ์แล้วกัน พอกลับมาจะได้แบบดูว่าแบบเออเว้ยเมื่อก่อนเป็นแบบนี้นี่เองโอ้ยเชี่ยว่าไม่นะ phantom เกิดกลับแป๊บ โอเค ไหนๆก็ลงมาทั้งทีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใต้นี้มันมีอะไรเก็บมาบ้างเนาะซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับผม โดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำฟาร์มครับผมนี่ โดยฟาร์มเนี่ยจะเป็นพวกฟาร์มเกี่ยวกับพืชพืชทั้งนั้นเลยครับผมถ้าคุณสังเกตบ้านของผมเนาะจะเป็นพวกฟาร์มพืชมากกว่าฟาร์มที่เป็นแบบพวก gunpowder ฟาร์มเหล็กอะไรเนี่ยทั้งเสียนะเนี่ยจะมีพืชทีนี้ตรงโน้นมีแกะแกะยังเหมือนเดิมนะยังไม่ได้ อัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเนาะนี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ แกะยังเหมือนเดิมตัวเดิมทั้งหมดเลยแต่ได้ผลผลิตที่เยอะมากๆซึ่ง ยังไม่ได้ทำขายเลยนะเว้ยนี่คือขนแกะเยอะมากเลยเนี่ยแล้วเซิร์ฟจะจบแล้วอะขนแกะยังไม่ได้เอาไปขายอะ เห็นแล้วรู้สึกแบบเสียดายมากเลยนะเว้ย แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเค กลับมาสู่พื้นที่ตรงนี้เนาะโดยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ฟาร์มพืชโดยตรงนี้จะเป็นฟาร์ม sugar cane แล้วก็พวกฟักทองกับแตงโม ทำไมถึงต้องทำก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไหนๆด้วยความที่บ้านเราทำพวกฟาร์มพืชแล้วอะก็เอาพืชให้มันสุดไปเลยดีกว่านั่นเองแหละฮะนี่ทำเอาไว้ซึ่งก็ผลผลิตก็ไม่แย่นะเนี่ย ผมเพิ่งทำไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองอะนะ ก็ถือว่าแบบสวยเลยแหละแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าแบบนี้เซิร์ฟไม่ ping เหรอซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ ping ครับเพราะว่าผมใช้ระบบน้ำนี่ ระบบน้ำล้วนนะ ในการ ดูด item ในการอะไรพวกนี้ยกเว้นแค่ตรงระบบกล่อง นี่ดูน้ำทั้งหมดเลยแล้วก็ใช้ตัว observer ให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ มีการแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะทำให้เป็นให้มันยังคงอยู่ธีมเดิมในพื้นที่ตรงกลางอะนะ โดยตรงผมก็ชอบเหมือนกันแล้วเว้ยตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันแบบมันดูดีไปอีกแบบแล้วส่วนตรงนี้ก็ มันคือเรียกว่า ว่าที่ห้องเก็บของในอนาคตนะ แต่ทำไม่ทันคือผมน่าจะพูดตั้งแต่ EP แรกแล้วมั้ง EP แรกๆเลยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นพื้นที่เก็บของอะไรแบบเนี้ยนะถ้าตรงนี้มีเบคอนซึ่งผมออกไปแล้วแหละเพราะว่ามันมี item หนึ่งซึ่ง item เนี้ยมันเป็น มันได้โหลดไว้นะมันเลยไม่มี มันไม่มีเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันไม่มี texture เพราะมันเป็นปัญหาในบิลของในเซิร์ฟมันนั่นเองอะนะ โดยไอ item นั้นนะพูดสั้นๆเลยนะกินแล้วจะได้ haste 3มันจะขุดโคตรโคตรโคตรไม่เร็ว เรียกว่าไงเดี๋ยวเราไปในสถานที่ถัดไปกันเลยดีกว่าเนาะว่าภายในเซิร์ฟเนี่ยเราได้ทำอะไรไว้บ้างนะ คือในเซิร์ฟมันก็ไม่ได้แบบ ผมทำในส่วนของผมหรอกแล้วก็อย่างนึงคือเราจะมาทัวร์เซิร์ฟครั้งสุดท้ายเนาะเราจะมาดูว่า ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันคืออะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ไป แล้วก็ อ๋อเชื่อมีโทษรถไอ้เหี้ยอ่ะงั้นไปตรงนี้ดีกว่าแล้วขึ้นนี่ดีกว่าไป ฟิว นี่ป่ามันก็ยังเหมือนเดิมเลยนะอยากเปลี่ยนคิดว่าอยากเปลี่ยนแต่แบบแต่มันเท่ไปอีกแบบนึงเว้ย ก็คงไว้แหละ เก็บมันเอาไว้เพราะมันสวย ผมว่าผมชอบสไตล์นั้นมากเฮ้ยเชี่ยลืมไปลืมเปลี่ยนเกาะ กูตายแน่เลย เพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ย skeleton โคตรดุอ่ะ กูบอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟนี้ skeleton ดุมากถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดู เอาว่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัว spawn หลักของเซิร์ฟก่อนดีกว่า ว่า spawn เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างอะนะ โอเค และนี่ก็คือ spawn หลักของ ตัวเซิร์ฟเราเนาะก็ นี่ก็เริ่มมีการแบบมีการวางพวกต้นไม้คริสต์มาสแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ คือไอ้ต้นไม้คริสต์มาสนี้จะเป็นต้นที่ เรานั้นจะมาเรียกว่าไงเดี๋ยว จัดอีเวนต์คริสต์มาสมั้งในนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ ไม่รู้อะ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นฟาร์มแข่งตัน What the fuck ทำไปทำไมวะมันเยอะจังวะเดี๋ยวมันทำอะไรวะเนี่ย ยังใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่เหมือน อะไรสักอย่างอะนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบกลุ่มเรียวกลุ่มน้ำมอนทำมาแหละ แล้วซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้เหี้ยหมู่บ้านนี้รวยมาก รวยแบบโคตรพ่อโคตรแม่รวยเนี่ยดูดินี่บล็อกเพชรวางเป็นแบบสร้อยคอเลยเว้ย น่ารัก นี่ต้นไม้ แล้วก็มี obsidian ซึ่ง obsidian นี้ก็ไม่ต้อง แปลกใจใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่า เรียกว่าไงเดี๋ยวเหมือนมี ภัยคุกคามนะครับผมที่มาอยู่ในพื้นที่นี้ซึ่งอะไรรู้ไหมครับผมมองดูข้างบนฮะ อุกกาบาตลงเว้ย นี่เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนี่เว้ย ไอ้เหี้ย block of netherite oh my god มันคือบล็อก netherite แบบบล็อก netherite จริงๆเลยนะเว้ยนี่ผมไปดูวับ นี่ ไอ้ผมถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมพูดให้ดูเลย นี่ เอาเชียวเว้ยมันโล่งนี่ คุณมาเอาจริงนะถ้าเกิดว่ามันแน่นขนาดเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเสียใช่ไหม9บล็อก9บล็อก9เดี๋ยวนะพื้นที่นี้มีขนาด6ด้านใช่ไหม9 9 5 4 5 9 6 54 54แล้ว54มาคูณ9อีกทีหนึ่ง54คูณ9ก็จะได้เป็น ingot แล้วคูณ4เพื่อจะเป็นไอเดีดี เอา oh my god จะเลยขึ้นไม่ตรงในคลิปเลยฮะบอกไว้ก่อนเลยว่าเยอะบอกไว้ก่อนเลยว่าเยอะมากๆ โอเคเรามาฮะนี่วันนี้ตรงนี้ก็สวยงามมากแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะน่าจะมีคนเล่นระเบิดเอาไว้แหละหรือถ้าไม่นั่นก็คือภัยคุกคามอะภัยคุกคามอุกกาบาตตก ไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็แตกเป็นชิ้นส่วนออกมา แล้วก็ไปตรงนี้ครับผมจะเป็นเรียกว่า วัดประจำเซิร์ฟเรียกว่าวัดประจำเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะดูดิ นี่โคตรเท่ คือผมก็ไม่ค่อยสร้างเอาจริงผมไม่ค่อยสร้างอะไรในสปาสักเท่าไหร่หรอกเพราะตัวเองก็ไปหาไปทำที่บ้านแล้วก็ไปทำที่ดีซะมากกว่านะนี่คือวัดครับผม โคตรของโคตรใหญ่อ่ะ แล้วก็ขึ้นไปได้ นี่ อย่างสวยอ่ะปุ๊บ นี่ก็ไปขึ้นข้างบนแล้วนะโอเค ผมไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรในญี่ปุ่นนะแต่สวยมากแต่ผมชอบเสาโทริมากที่สุดแล้วดูดิ เสาโทริสวยมาก สีมันม่วงได้ใจดีว่ะ มันม่วงกับชมพูอะผมชอบ ดูดิมันเป็นสีคริมสันที่สวยมาก นี่ครับผม แล้วก็ถ้าพื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วเนาะ นี่ มีบ้านเล็กน้อยแล้วก็มีพวกปอดประชาสัมพันธ์น่าไอ้พวกปอดประชาสัมพันธ์น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ใช่ปะขอดูสิไม่ใช่อยู่ดีจะมีคนเล่นอะไรมากมายนะ sleeplite ผมว่าพื้นที่นี้น่าจะไม่มีอะไรมากเนาะตรงนี้น่าจะไป พื้นที่อะไรสักอย่างแล้วโอ้ my ก็โดน โอ้บาย หิมะถล่ม น่าจะเป็นที่ตรงนี้น่าจะถล่มมา โอ้ my คือถ้าพูดจริงๆตรงนี้น่าจะเป็นแบบอุโมงค์ไปอีกที่หนึ่งอะนะ แต่หิมะถล่มวะ เดี๋ยวผมลองอ้อมภูเขาดูสิ อุ๊ยจีส โดนชนโดนชน ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์เนาะปาไปตรงนู้นมันทะลุกันตรงนี้ ซึ่งก็ ถูกปิดกั้นไว้ก่อนเพราะว่า น่าจะไม่มีเวลาทำกัน ก็ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วแหละในสถานที่อย่างนี้เนาะก็ด้วยความที่ เรียกว่าเดี๋ยวก็ด้วยความที่ตัวเองก็จะต้องรีบตัดคลิปแล้วก็รีบทำงานแล้วเนาะก็ไม่ใช่รีบทำงานหรอกรีบอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วด้วย ก็ต้องทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะรวดเร็วไปหมดและคลิปนี้มันอาจจะดูโล่งๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคก็ และนี่ก็คือ Sleeplite Server กันใน ซีซั่น2นะครับผมก็ผมไม่รู้ว่า EP สุดท้ายเนี่ยจะมาหรือเปล่านะแต่ผมเซตหลักไว้ก่อนแล้วกันว่า EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายของประจำซีรีส์นี้กันแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าซีซั่น3หรือว่าซีซั่นถัดไปมันจะมีหรือเปล่าก็ไว้รอดูกันเลยแล้วกันนะครับผมโดย EP ถัดไปเนี่ยถ้ามีจริงก็อาจจะเป็นพวก EP ปิดทำพวกพิธีปิดอะไรพวกนี้กันแล้วแล้วกันนะครับผมก็ ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีคลิปพิเศษให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่า ในตัวคอนเทนต์ Sleeplite นั้นเราไม่ใช่ว่าเราจะจบแค่ตัว เรียกว่าไงเดียว ไม่ได้จบในตัวคลิปเอาชีวิตรอดที่เห็นที่เล่นกันไปนะครับผมเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมการแข่งขัน Sleeplite UHC ในช่วงซีซั่นแห่งคริสต์มาสนะครับผม โอเคครับผมก็ ซึ่งไอ้คลิปตัวอีเวนต์เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะ live stream หรือว่าจะมาอัดคลิปแล้วก็มาตัดให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะกันนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากไปดูพวกซีรีส์อื่นๆด้วยแล้วกันเนาะที่แบบเป็นซีรีส์เกมผีบ้างหรือว่าซีรีส์ live stream เล่นพวกเกมอื่นๆเนาะผมก็ได้มีการไลฟ์ลงช่อง กันบ้างแล้วกันนะครับผมก็เป็นไลฟ์แบบทุกวันเสาร์หรือไม่ก็อาทิตย์เวลาไม่แน่นอนนะครับผมส่วนคลิปก็อาจจะมาเป็นในรูปแบบเดือนละครั้งแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ แอบยากด้วยแหละเอาจริงมันแอบยากในการตัดแล้วก็บางเกมเนาะมันค่อนข้างที่จะ ไปเยอะ โอ้เชี่ย กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็อาจจะมาแบบไม่เดือนละคลิปก็2สัปดาห์ต่อ1คลิปก็น่าจะโอเคเนาะถือว่าเป็นการแบบมาแบบหายๆไม่ใช่มาแบบหายๆดิ มากันแบบอย่างน้อยก็ให้มีคลิปลงกันบ้างแล้วกันนะครับผมแต่ไลฟ์เนี่ยอาจจะมาทุกสัปดาห์ให้ทุกคนนั้นได้รับชมกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วไปเจอกันต่อ ใน ซีซั่นถัดไปหรือคลิปวิดีโอถัดไปด้วยแล้วกันนะครับผม ลาไปก่อนนะครับผมไป เย่